ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อเมเจอร์ ชาแนล สิเรื่องซื้อช่องอยู่ห้องกันแหละบ่ได้ถ่ายคลิปด่วน ครับมื้อนี้เรามาอัปเดตงาน ส่ง โอ้เริ่มสวัสดีปีใหม่ ยังบ่ทันได้สายเนาะมื้อนี้วันที่ <laughs> เท่าไหร่แล้ว13เด้อ12มื้อนี้วันที่12ครับ12มกราคม2566ครับเป็นชิปแรกครับเปิดชิปแรก ในปีนี้บ่ได้ถ่ายโดนครับบ่มีเวลาโอ้ยเป็นได้นอนหนาวบ่นอแฟนครับ ฝนตกครับย้ายเข้ามาเฮ็ดในโรงงานพี่เลย เดี๋ยวมื้อนี้มาอัปเดตงานตู้เสียงกลางครับยังบ่ทันใส่เหล็กสั่งเลี้ยนลัดเลยครับ <laughs> เลี้ยนลัดเด้อน่ะ ใส่ดอกใส่ตะแกรงปิดฝาหลังเรียบร้อยเหล็กบ่ทันใส่ครับเพราะว่ามันนั่นฝนลิ้น ไอ้พ่นสีเนี่ยมันบ่เงาครับก็เลยบ่ได้เฮ็ด ฝนลิ้นมา 2-3 มื้อแล้ว อันนี้คือคิวงานส่งเชียงรายครับเป็นเสียงกลาง เสียงกลาง4ใบ เบส8ใบเบสนี้ พ่นสีเรียบร้อยแล้วครับเมื่อวานนี่เหลือได้ใส่ดอกครับมื้อนี้ มื้อแลงครับเดินทาง มื้อแลงนี่รถเดินทางไปส่งทางเชียงรายนะครับเจ้าหนึ่ง
เสียซุ่มเดินงาน
เดี๋ยว นี่เป็น ตู้เสียงกลางที่ท่านได้ใส่เหล็กนะครับส่วนทั้งคนที่เป็นตู้เบสนะครับโอ้หกจังไรนะครับโรงงาน โอ้จังน้อยละหลายเติบเลยละมาบ่ได้ก็หก <laughs> อันนี้เป็นตู้เบส2ตัวนี้เรียบร้อยครับ เหลืออีก ไฟท่านนี้ครับ6ใบ ที่ท่านได้ใส่ไอ้ ท่านได้ครบปานใดครับ ท่านใส่ดอกท่านใส่หูก็ เดี๋ยวจัดการนะครับ แรงนี่เดินทางนะครับ สีก็แห้งเรียบร้อย นี่ครับ8อยู่ในนอแฟนครับ ปีใหม่มานี่ เช้าเครื่องเสียงชลมเครื่องเสียงได้ออกการออกงานดีแล้วเนาะครับ มีการมีงานก็เริ่มตาปากได้จังน้อยครับ ส่วนงานทางโรงงานเฮานี่ก็ ออกมาหลายอยู่นะครับ คิวงาน ช่วงหลังปีใหม่นี่ก็หลายอยู่ เอาฝากแฟนครับคอยติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ สร้างมีอะไรก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเพราะว่า สร้างก็สิบ่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายปานใดเพราะว่าเร่งงานนะครับ ช่วงนี้ถ่ายก็สิถ่ายแต่ในโรงงานนี่แหละ ให้เบิ่งนะครับ จัดส่งเรื่อยๆนะครับคิวงานก็ที่ วันที่21นะครับรถเนี่ย ถึงวันที่21พี่น้องทั้งลพบุรีนะครับ เป็นเสียงกลางตู้เปล่า8ใบนะครับ ก็มีเจ้า น้อยๆเจ้าละ2ใบ เจ้าละใบก็มีนะครับ ว่าผิดหวังแน่นอนครับตู้เมเจอร์ แล้วก็ฝาก แฟนคลับนะครับ เข้ามา จองคิวกันได้นะครับ โอนมัดจำเลยครับจะได้ต่อคิวให้ ส่วนท่านนี้ก็จะเตรียม ดอกมาใส่นะครับ อันนี้ก็เหล็กครับ พ่นสีไว้ยังไม่ทันได้ใส่ครับหมู่บ้านเนี่ยฝนลิ้น นะครับ4ใบก้อนนะครับมื้อนี้ เสียงกลางแหลมบ่ผิดหวังแน่นอนเมื่อวานนี่ก็จัดส่งไป2ใบนะครับ อำนาจเจริญนะมั้ง ลูกค้าทั้งอำนาจเจริญมาเมื่อวานนี่ครับ อันนี้ยังไม่ทันได้ใส่เหล็กนะครับมันเลยเป็นคนลน <laughs> คือตู้ใส่รถแห่ครับตู้ใส่รถแห่ก็สิเป็นประมาณนี้ก็สิใส่ตะขอบสัน หน้าหลังด้านข้างบ่ใส่เพราะมันยาวนะครับมันหล่นรถ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนลูกค้าที่ว่า เฮ็ดเป็นตู้รถแห่แล้วก็มาแปลงเป็นตู้แฝนนี่ก็ต้องมา ซื้อเหล็กไปใส่อีกนะครับ ปรับเปลี่ยนมื้อนี้ก็สิมาคิวหนึ่งนะครับรู้สึกว่าจะมาทางอุบลพุ่นล่ะไอ้ธรรมนูญซาวนะครับ เพิ่นซื้อไปใส่รถแห่บัดนี้เพิ่นเอาลงมาใส่ไอ้มาเป็น ชุดแฝนนะครับเปลี่ยนเป็นชุดแฝน เอาลงจากรถแห่แล้วนะครับ เอาครับ คลิป นี่ก็ เอาพอประมาณก่อนนะครับเพราะว่าช่างสิได้เริ่มเฮ็ดงานแล้ว เล็งให้ลูกค้านะครับ คลิปเปิดคลิป ปีใหม่ ก็ขอให้มีความสุขหลายๆนะครับสุขสุขคน ให้ร่ำรวยเงินทองครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผม